สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูแนนอีกแล้วนะคะ ในหน่วยที่ เก้า บ้านของฉัน กับกิจกรรมสร้างสรรค์ เอาวันนี้นะคะ คุณครูแนนจะพาเด็กๆมาสร้างแบบส่วนประกอบของบ้านในเรื่องที่หนึ่งนะคะ วันนี้คุณครูแนนจะพาเด็กๆมาสร้างสะพาน อ่า ในชุดกิจกรรมสร้างสรรค์หน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ ดูกิจกรรมตามนี้ค่ะอ่า ก่อนอื่นนะคะ เด็กดูที่ใบงานของเรานะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆเขียนตามรอยปะตัวยุอะก่อนนะคะ นะดูวิธีการเขียนนะคะ เราจะเริ่มจากเลขหนึ่ง เขียนโค้งลงมาหาเลขสอง แล้วก็ขีดหางลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาเตรียมอุปกรณ์ในการทำดังนี้ค่ะ อ่า อุปกรณ์ของคุณครูแนนนะคะ ก็คือกาวค่ะ ไม้ทางมะพร้าวนะคะ เป็นก้านมะพร้าวนะคะ หรือเด็กหากิ่งไม้เล็กๆก็ได้ค่ะ เอามาทำสะพานของเรานะคะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ทำได้หรือเปล่าเอ่ย อ่า เมื่อสักครู่นี้คุณครูแนนมีพี่องุ่นนะคะ มาคอยช่วยคุณครูแนนทำงานศิลปะนะคะ เด็กๆก็ให้ผู้ปกครองช่วยเหลือในการติดกิ่งไม้ ติดให้สวยงามนะคะ อ่า สำหรับวันนี้คุณครูแนนขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เสียงที่
สวัสดีค่ะ
คือ